โอเคขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ ย้ายบ้านครับ ย้ายบ้านรอบแรก แล้วก็จะพาดูบ้านปู่ผมด้วย กับรถอีแต๊กผม แม่ผมนะ
เออ เสียเสียมายกเลิกขากลับออกมาให้เราเด้อ
โอเคครับ วันนี้ มาซื้อกับข้าวกันนะครับ ผมคิดชื่อรายการไม่ออกครับ ช่วยคิดคิดช่วย ให้หน่อยนะครับ ว่าจะตั้งรายการชื่ออะไรนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านขอนแก่นวิลล่าที่ผมอยู่ปัจจุบัน อนาคตจะย้ายไปอยู่แถวสำราญ อยู่หมู่บ้านบ้านหนองน้ำเกี้ยง บ้านปู่ผมเอง What the hell กูเจออะไรตรงนู้นด้วยครับฟู อะไรจะตรงนี้ เสียงอาจจะดังหน่อยครับเสียงท่อรถกับ เพื่อนบะบะบะ คือร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านประจำผมอนาคตจะไม่ใช่ร้านประจำแล้วจะย้ายไปกินที่อื่น ผม เดี๋ยวไปหาแม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาแม่ก่อน แม่ครับมันไม่กล้าออกกล้องครับเลย
ไม่
เออ
ทีนี้เรา
ไม่เอ้ย ร้านส้มตำบ้านหน้าหมู่บ้าน เออนั่งก่อน
โอ้รถแกเพียงแกก็ขี่มันอยู่แบบนี้
พ่อพ่อดับเครื่องมาพ่อ
ครับ
ดับรถพ่อ
ยังเย็นเย็นยังเย็น
บ้านเป็นลูกบ้าน
น้ำมันไหลบ่
หลายน้ำมัน
เต็มเต็มถังเลยแล้วพ่อ
วาง
ก็เต็ม
อะไรยังไม่ชน
ก็เต็มเลยพ่อสตาร์ทเดียวเดี๋ยวมันน้ำมันเบิด
บ่มืดหรอกมันเป็นชั่วอยู่มันเป็น
เดี๋ยวมาตอนนั้นพ่อจำได้ป่น้ำมันเบิด
แล้วมาที่สูงก็
ผมขอตัดกล้องนะผมไม่มีอะไรทำนะครับตอนนี้ขอไปดูก๋วยเตี๋ยว แม่ได้ไปไหมครับ ฮะ
แม่ฝากเงินให้คุณตาก่อนหาแม่
กล้องผมอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ แม่ครับแม่แม่แม่
บอดตาคือแต่ว่า
แม่ครับแม่ไปซื้อไปซื้อน้ำโค้กให้ผมได้แม่ ได้บอกแป๊บซี่อะแอด ได้บอกครับ
จะไปซื้อให้อยู่ครับยายโทรมา
น้ำเป๊ปซี่แต่ว่าเอาเต็มขวดนิดหน่อยได้ไหม ได้บอก
เดี๋ยวซื้อเอสให้ครับขวดใหญ่
เอ็ด โอเคนะครับผมเมื่อกี้จะไม่ได้พูดเพราะผมลืมว่าผมถ่ายอยู่ คือ เรามาดูชมบรรยากาศของเมืองขอนแก่น
ๆค่ะเอาไปให้ใจแม่
ครับ เอ่อบรรยากาศเมืองขอนแก่นที่หมู่บ้านขอนแก่นวิลล่า <laughs> หมู่บ้าน เออบรรยากาศอย่างสวย แล้วพ่อหนุ่มคนนั้นไปทำอะไรตรงกลางถนนนั่นน่ะ คือไม่ดู พ่อหนุ่มคนนั้นไปทำอะไรนั่นน่ะ คนหัวเหี้ยว มันไม่ใช่หรอกเขายืนอยู่ข้างๆถนนแต่ว่า <laughs> โอเคครับจ่ายเงิน ค่าน้ำขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว อ่ะ รอเงินทอนนะครับ ตอนนี้เอ่อรอแม่ครับผม เอ่อ รอแม่ซื้อเออน้ำอะไรนะน้ำเอสเอสมา เอสที่ว่าคือคาแป๊บซี่แหละเดี๋ยวมันเอามารีวิวแต่
เรียบร้อย
โอเคนะได้ครับ มาดูความใหม่ของเหรียญกันว่ามันใหม่แค่ไหน กล้องระดับ โฟร์ เค ใช้ iPhone เจ็ด แปด เจ็ดหรือแปดเนี่ยมันก็ชัดอยู่ โอเคเงินอีแบงค์เห็นบอกว่าเห็นคลิปอื่นเขาว่ามีมีคำว่ายี่สิบเลย จริงไหม เฮ้ยจริงด้วยวะจริงด้วยจริงด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงด้วยเนี่ยยี่สิบเต็มเลยเนี่ยมีคำว่ายี่สิบ เต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อโอเค แล้วเราขามาเป็นของจริง
ใช่แล้วนะไปแล้ว ว่าสินอนไปถามแม่จ่ายเงินไปครับ เออบ่แล้วแม่บ่มีตังค์แม่เราไม่มีตังค์เลย
แม่ตอนนี้แม่ผมไม่ไม่ค่อยอยากออกกล้องผมก็เลยอาจจะไม่โชว์หน้าแม่นะ
ไป
เดี๋ยวรถพ่อก่อนนะ พ่อ
เงินจังไดเงิน
โอเคนะครับได้เวลาออกเดินทาง รถที่รถ พวกเราสตาร์ทไว้ แล้วไม่ล็อกประตูรถเลยนะโห ไม่โดนขโมยก็ดีแล้วไม่ล็อกประตูรถ
ไปเด้อตั้งทางก่อนของหลาย
ได้เวลา ออกโรงออกเดินทาง โอ้ เอสไม่ใช่สปอนเซอร์ ผมถ่ายคลิป ผมสัญญากับท่านปูกับบังปอนว่าเราจะถ่ายคลิปตอนย้ายบ้าน ไม่ได้ถ่ายให้ครับ ไม่ได้ยอดวิว ได้เงินแม่ว่างใสไหมครับมันอึด
ว่างแล้วหรอ ว่างไปหรอ
ถ้ามันตกก็เป็นหยังดอก
ไม่ได้หรอก
ตอนนี้ได้เวลาออกลงไปบ้านปู่
หอมหอมกลิ่นขี้วัวนี่จำไม่ค่อยได้
ยืดกล้องก่อน ขอใส่ไลน์เลย
ดีกว่าไม่มีรถใช้
ผมอาจจะไม่ถ่ายหน้าแม่
ของช่องต่างๆมันก็มีเขากับเบิงได้อยู่ แอป พี พี ที วี เองก็มี
กล้องอาจจะสั่นเลยนะ เพราะว่าตรงที่ทันไฟแดง ผมอาจจะเงียบนะเพราะว่าเออไม่มีอะไรพูดนะ
เอาไปไทยเพื่อแต่ฮอดบ้านดีกว่าป่ะ เนาะ
เดี๋ยว
ตอนนี้เขาจะสร้างให้ยังไงเนี่ย
ตอนนี้
คือได้ยินว่าจะสร้างทาง
ตอนนี้ผมขอขอตัดกล้องหน่อยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านปู่แล้ว ไกลหน้าเมื่อกี้ผมเห็นป้ายว่าไกลหน้า นี่ถึงโรงงานเกษตรพัฒนาแล้ว อยู่ขอนแก่น มีแค่ที่เดียวในประเทศไทย พ่อเขาทางนี้ก็ได้พ่อไม่แบบ
อืมทางตรง เอาอย่าทางตรง เหยียบทางจริง
เหรอ มาพ่อไป มีรถ บรรทุกเลย
ในมองไหนรับซื้อของเก่า
ทางมันน้องไผ่หลังโรงเรียนขามแก่นพุ่นเนาะ
กล้อง กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ
เหลือไปแต่เสื้อเสื้อผ้าแม่ก็เหลือไว้แค่ซ้ำใส่
โอเค
ซ้ำที่เขาใส่
ตอนนี้ถึงหน้านี่นะ
โอ้ฝรั่ง
เชี่ยเอารถมาความ
ฝรั่งมาจอดนอน
นาย ที่สุดแล้วมีมีฝรั่งด้วย
มีแต่ผู้หญิงมานำกันคือเก่า
เขาเอิ้นหมู่
ซุมขี่จักรยานเที่ยว
ตอนนี้ถึงบ้านปู่แล้วจะเรียกว่าหน้าปากซอยก็ไม่เชื่อ เพราะว่าป่าเต็ม มาตอนคืนไม่มีไฟ แต่ก่อนถนนถนนตรงนี้เรียกว่าเรียกว่าดวงจันทร์
ของก็สิฝากไว้บ้านป้าตุ๋ยซุมกะต่าซุมหยังเฮ็ดใหม่ก็ขนไปเทื่อละถุง บ่ยากดอก ยายหลายก็ว่าฝากไว้หอยายก็ได้ แต่ของยายคนมันลวงเนาะมันหลาย ไอ้วุฒิก็ว่าฝากไว้บ้านเราก็ได้ว่าซั้น บ่อึดหม้องให้ฝากของกะต่าของหยัง
ฝากไว้กับย่า
ก็สิฝากไว้บ้านยายตุ๋ยนั่นล่ะใกล้ ขายของอยู่นำกัน
ฝากไว้บ้านยายตุ๋ยแถมอยู่ข้างบ้าน
ใกล้ใกล้กว่า
ถ้าถ้าฝากไว้เขาคงบ่ขโมยไปขายแม่นบ่
บ่ขโมยลักขโมย
โอเคครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้วไม่นาน บ้านปู่เปลี่ยนไปหลายอะพ่อผมบ่ได้มาโดนแล้วพ่อ คือเก่าแล้วรถไถแล้วพ่อครับ อยู่ข้างสระหรือว่า
กี่โมงแล้วเนี่ย
เอ่อโอเคนะครับตอนเมื่อกี้ผม
สี่ห้าโมงเอาเที่ยง เที่ยงออกไปใหม่
ตัดไปนะเพราะว่าดูเวลาให้แม่
ว่ามึงอย่าแวบจะเวิบเดี๋ยวขนของ ซุมกล้องก็ขนไปไว้หม้องใกล้ใกล้ร้านค้าก็ได้
รถรถ Google Map เคยมาตรงนี้พ่อเคยไปถ่ายบ้าน
มื้อนี้มื้อหนึ่งคิดพ้ออยากกินตำบักขามน้อยว่าซั้น
แล้ว แล้วเฮ็ดจั่งใดอะบัดนี้
บ่เฮ็ดจั่งใด
โอเคขึ้นขึ้นอยาก
คิดอยากบ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง
พ่ออันอันอันทางถนนตรงนี้ซุมื้อนี้เขาบ่ใช้แล้วแม่นบ่ตรงเนี้ยนี่
ยังเข้าใจ
เพราะหยังอะเพราะมันอันตรายบ่
ที่มัน
ตรงนี้มัน
เอาแล้วตรงนี้ที่ผู้ใด ตรงที่เป็นถนนอยู่นี่ที่ผู้ใด
มันบ่มีที่เลยเนาะ
ที่ที่สาธารณประโยชน์ มันไปขี่ไปตัดทางที่เพิ่น พ่อสิมาเฮ็ด
ที่มันบ่มีคนมาอยู่จั่งซี้เนาะ
พ่อสิมาเฮ็ดทางเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดแหล้วเนาะไปกินที่เขาเนาะ
หลายเนาะคุณเนาะ
ที่เขาก็หายมาขายเขาก็บ่ให้เอาแล้วเนาะ เจ้ามีทางสาธารณะทางประโยชน์ของเจ้าเจ้าก็มาเฮ็ดเอาที่
รถผู้ใดนี่ครับอยู่หน้าบ้าน แฮ่งแฮ่งอยู่บ่พ่อตอนพ่อมา
นี่
เอาแล้ว อั่น ครัวเดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปเอาทางใด เพิ่นบ่ทันได้ฟ้าวเฮ็ดหยังเขาแค่
ในที่สุดก็ถึงบ้านปู่แล้ว
แค่เอาที่เขาสัมปทานซื่อซื่อ เอาน้องแอมคืออยู่ทาง แย่ว่ะ เอาเจ้าเจ้าบ่เข้าไปจ้ะเอาข่อยลงก่อนก็ได้แต่
ใช้แบบไหม
ข่อยลงก่อนก็ได้มาเม็ดมาลง
โอ้ยอีก
ต้องลงมาดูแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เวลาลงรถเร็ว
แม่กินข้าวกันเด้อเอาเอาน้ำโค้กให้ลงมานั่ง
เอายังมากินนะเนี่ย
แต่ว่าอีหยังบุ
อืม นี่สวัสดีครับ
โอ้ยตำรวจใหญ่เออเออตำรวจใหญ่ เออเพิ่นนั่นเพิ่น
ไอ้หยัง
มาเล่นรัด
หมา
สวัสดีน้องแอม
หมาไม่เก็บตัวไม่เจ๊
เพิ่นมาเล่นรัดไอ้
ลูกชาย
ลูกชายเย็น
เออ
ไม่ตัว
มาอยู่นำกันแล้วบ้านเนี่ย
โอ้น่ารัก
เอามันมีลูกสองตัวสิแม่
โอ้ยมีหลาย
หน้าหนามันคืองามแท้ กินข้าวก่อนมาลูก
ยัง อืม
เขา
หมวก หมวกหมวกรา หมวกราชการตาของตาครับยาครับ ตาครับอันนี้ของตาผม
เตี้ยอุ้ยมาโก้แท้ คนไทยวิดีโอพร้อม
หมวกราชการ
เออหัวราชการเนี่ยที่เป็นราชการ
ใส่มามันก็เปียกเห็นบ่นะ
นั้นนะ
ห้องไอ้ห้องห้อง
แม่น
เนี่ยนอนหลับ
แม่เมียนห้องนี่ล่ะให้จูแม่ไปนอนข้างใน
นอนหลับแล้ว อ้าวเราตื่น อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะเนี่ยน้องแอมเนี่ยหลานเนี่ย ฮะ ไม่รู้ ขวบเดียวเอง
เอาคุณบ่ได้ใส่
โอ้ย
เอียงล่ะ
เอาเปลี่ยน
ถึงบ้านปู่ผมแล้วทุกคนยังจำได้ไหมฉากเนี้ยคลิปเก่าคลิปสั้น คลิปเก่าคลิปสั้นที่ผมมาถ่าย ถ่ายรถสีขาวปัจจุบันใช้รถเกี่ยว รถทรงรถสีไม่ใช้นะ นี่คือภายในอนาคตผมจะมาถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถไถนาของปู่ ทำไมทางไปมานี่โว้ ทางตกปลา อนาคตผมมาตกปลานะ ไม่ได้มานานก็จะรู้แปลงนาล้างเอ้ยเอ้ย กล้องสั่นหน่อยที่ผมบอก ไปดูรถไถกัน จะว่าไปไม่ได้มานาน มันก็เปลี่ยนแปลงไปโคตรเยอะเปลี่ยนแปลงที่ว่าคือหญ้าเนี่ยโคตรเยอะ ทาง เกิดขึ้น ไปไปได้อยู่แต่ว่าไปกลับได้ไหม เรากลับเขาไหม ไม่หมายถึงขับเออเออทุก โอ้โอ้โอ้ น้ำ น้ำปัก ดูได้แค่ตรงนี้นะที่เขาไปอีกจะโดนหนามแทง กลับไป หนามอย่าแทงเด้อ อันตราย กับการ ป่าต้องดิบ คือหนามหนามก็น่ากลัว แต่น่ากลัวกว่าหนามคือ พิษของหนาม นั่นแหละ แล้วก็เสร็จแล้ว โคตรร้อน นึกว่าจะหนาวแต่ถ้ามาตอนเช้านะจะหนาวแน่นอน ตอนนี้ หนามปักเอ้าหายไปไหน หนามหาย
เล็บ
นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะถ่าย อี พี สอง บ๊ายบาย